ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสอนแนะนำการอุด EGR นะครับ เราจะอุดโดยมีท่อน้ำวนนะครับ แบบนี้ เราจะใช้แผ่นอุด นี่ครับ เป็นแผ่นหนานะครับ ให้สวยงามครับ จะเอาตัว cooler ของตัว EGR ออกเลยนะครับ เพื่อจะได้ให้โล่งดูสวยงามนะครับ หลักๆจะมีน็อตอยู่ประมาณน็อตเบอร์10อยู่ 3-4 ตัวฮะมีตรงนี้2ตัวเนี่ยฮะตรงนี้2ตัว ตัวยึดตรงนี้ตัวหนึ่ง แล้วก็ตัวยึด oil cooler ของ EGR อีก2ตัวนะครับนี่ส่วนมอเตอร์นี้เราจะยังไม่เอาออกนะครับ แต่ก็จะขันเพื่อให้เอา cooler ออกจะมีน็อตยึดข้างใต้อีก2ตัวนะครับ นี่ นะครับ นี่พวกนี้ คือถามว่าอุดแล้วมันดีไหมครับ <coughs> สำหรับผมผมคิดว่าดีนะฮะเพราะอย่างน้อยเราก็จะได้ไม่ต้องมาล้างท่อรั่วไอดี เพราะว่าถ้าไม่อุดEGR ยิ่งขับนานไปท่อรั่วไอดีมันก็จะมีเขม่า มันก็จะทำให้รถช้าลงทำให้รถมีควันกินน้ำมันขึ้นนะครับ <coughs> มาเรามาดู เครื่องมือก่อนนะครับ นี่ เครื่องมือผมก็จะเป็นชุดแบบนี้นะฮะ หลักๆที่ใช้ก็จะเป็นเบอร์10เบอร์12นะครับพวกนี้ ชุดบล็อกเบอร์10เบอร์12เบอร์4พวกนี้นะครับนี่จะลองใช้ อันนี้ 1.9 นะครับ วันนี้จะพามาทำนะครับ 1.9 มาครับเริ่มเลยครับ ดำลง นี่กูขนาดขี่แค่พันเดียวอุดได้เนี่ย ทำกันนี่ ดูออกมาแล้ว
ของแท้
ต้องเสียบตรงนี้ก่อน
นี่ครับของแท้ของแท้ ของ ด้วย นั่น
การติดตั้ง
คล้ายๆตรงหม้อน้ำ
แคนตัวนี้
ตรงที่ผ่านหม้อน้ำตรงที่น้ำ แท้
เข้าไป
มาพี่ม่อนมา พี่ม่อนให้โดลองขี่หน่อยมาเบรกมือไม่ได้เอาลง พี่ม่อนมา
นี่ยังไม่ได้ ก็สิโล่งขึ้นแล้วก็